อ่าพามาดูนะครับ พี่เขาจะเทสปลานะครับ เพื่อที่จะตีราคาเหมาสะหว่านแหนะครับผม สายมหาการส่งประกวด เอานี่มันมาแล้วนี่เนี่ยเห็นไหมนี่มาเป็นฝูงเลย โอ้ยนี่ครับเจอคนดังอีกแล้วนะครับ สายปลานะครับ พี่รุ่งนะครับผม เอาจวดเฮ้อเออติดผักบุ้งหน่อย เออ เดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับผม เทสปลาได้ปลาอะไรมั่ง ปลาหมอได้ไหม <laughs> นะครับ หรือปลาคอใหญ่ นี่นะครับ พี่รุ่งนะครับ ครีเอเตอร์ของเรานะครับผม สายปลานะครับผม บ้านนี้กินแต่ปลาบึก <laughs> กับปลาสวาย <laughs> อ่ามาดูโอ้พี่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 แหมันเป็นอะไรอ่ะแหมันดิ้นเหรอ <laughs> เอาจวด เอาดูครับดูครับ สีหน้าครับลุ้นมากเลยนะครับผม <laughs> มีแต่ปลาซิว
โอ้มีแต่ปลาซิว
<laughs> เอาคือคักคือคักไหมน่ะเอ้ยพี่น้อง เอาเอาเอาเทสดูครับอู้ไอ้หยะเลยนะครับผมเอ้ยเอ้ยช็อตเด็ดป้าพวกเรากลับบ้าน <laughs> เอ้ยจักโลเนาะนี่นี่ได้อยู่มั้งสิบโลสายปลานะครับผม อืมนู่นนะครับ
อ่ะจุยดอกหน่อย
นี่คือสายปลาเด้อพี่น้องนี่ครับ
เอาไปทำปะวาง
ไซส์สี่ตัวห้าตัวโลปลาส้มเนาะกำลัง
ไตรจูไตรจู ลุกเงย
นะครับปลาส้มนี่ครับ
เจ้าบอมเจเธอเนาะ
นี่พี่น้อง
เอ๊ะกัดกระบาล
ยอด
วุฒละออเต
ใส่ห้าตัวลง